กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่ สาม ของรายการคนหลังข่าวค่ะ ตามที่สัญญากันไว้นะคะ ในช่วงนี้จะพามาติดตามสาระดีๆ ที่ได้รับจากหลักสูตรสุดยอดการบริหารธุรกิจด้วยกฎหมายสำหรับผู้นำองค์กรหรือ Super LBA ค่ะ สืบเนื่องจากตลอดระยะเวลาของหลักสูตรจะมีการเชิญ ผู้ที่มีความรู้ความสามารถมีความเชี่ยวชาญและประสบการณ์ในด้านต่างๆ มาถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับผู้เข้ารับการอบรมได้รับทราบนะคะ รายละเอียดแต่ละสัปดาห์น่าสนใจทีเดียว สัปดาห์นี้มีการนำเสนอเรื่องราวอะไรบ้างนั้น ไปติดตามด้วยกันเลยค่ะ
ดรสุทธิพลทวีชัยการคณบดีคณะนิติศาสตร์ปรีดีพนมยงค์มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตและประธานกรรมการหลักสูตร Super LBA รุ่นที่หนึ่งบรรยายเรื่อง three hundred sixty degree View of Legal Risk Management ให้กับผู้เข้ารับการศึกษาหลักสูตรรุ่นที่หนึ่งรับฟัง โดยกล่าวว่าโลกเผชิญกับความเสี่ยงมากมาย เริ่มจากการ disrupt ที่ทำให้ต้องปรับตัวและใช้ดิจิทัลมากขึ้น ทำให้สภาพการต่างๆเปลี่ยนแปลงมากมายมีการใช้เทคโนโลยีมหาศาล และสิ่งที่เป็นประเด็นสำคัญนั่นคือ disruption ของกฎหมายที่เป็นความเสี่ยง คือกฎหมายตามไม่ทันกับสิ่งที่เกิดขึ้น ทั้งที่มีบทบาทในการขับเคลื่อนนโยบาย จึงจำเป็นต้องมีกฎหมายขึ้นมาใหม่ และผู้ร่างกฎหมายต้องคิดนอกกรอบ ให้นโยบายของผู้บริหารขับเคลื่อนไปได้โดยผ่านตัวบทกฎหมาย ยกตัวอย่างกฎหมายประกันภัยทางทะเลที่พยายามผลักดันอย่างต่อเนื่อง ผ่านมา สิบ ปีเพิ่งผ่านคณะกรรมการกฤษฎีกา ดังนั้นการออกกฎหมายในระดับพระราชบัญญัติจึงใช้เวลานานมาก ทำให้ต้องใช้กฎหมายที่มีอยู่ในปัจจุบันให้มีประสิทธิภาพมากที่สุด เมื่อการร่างกฎหมายต้องใช้เวลาถึง สิบ ปีกว่าที่จะมีผลบังคับใช้สถานการณ์ทุกอย่างได้เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมมาก จึงจำเป็นต้องเขียนกฎหมายเพื่อรองรับอนาคต ในช่วงที่ผ่านมาบ้านเรามีกฎหมายอยู่ประมาณแสนฉบับ บางฉบับไม่มีความจำเป็น ขณะที่หลักการร่างกฎหมายคือจะต้องจำเป็น ต้องไม่สร้างภาระ และควรใช้กฎหมายที่มีลักษณะ soft law มากกว่า hard law เพราะ hard law เป็นกฎหมายที่ไม่มีความยืดหยุ่น ส่วน soft law เป็นกฎหมายที่มีความยืดหยุ่น ยกตัวอย่างพระราชบัญญัติประกันวินาศภัยปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า มาตรา หกสิบเอ็ดทับสาม ระบุว่า เวลาบริษัทถูกเพิกถอนใบอนุญาตเขาก็ตั้งให้กองทุนประกันเป็นผู้ชำระบัญชี และให้ผู้ชำระบัญชีแจ้งไปที่เจ้าหนี้ตามสัญญาประกันภัย ว่าให้เขาใช้สิทธิ์ในการยื่นคำขอรับชำระหนี้ ยกตัวอย่าง hard law เช่น ประกันภัยโควิด เจอจ่ายจบ ซึ่งเมื่อไม่นานมานี้ก็มีการเพิกถอนใบอนุญาต และมีเจ้าหนี้ตามสัญญาประกันภัยกว่าล้านคนเงินของบริษัทร่อยหลอ เฉพาะต้นทุนในการส่งจดหมายลงทะเบียนไปสู่เจ้าหนี้แต่ละคน ใช้ต้นทุนถูกสุดคือ สิบ บาทจำนวน หนึ่ง ล้านคน ใช้งบประมาณถึง สิบ ล้านบาท จึงมีการพัฒนาแอปพลิเคชัน แต่กฎหมายระบุว่าไม่ส่งจดหมายทางไปรษณีย์นั้นไม่ได้ ยกตัวอย่าง Soft Law เช่น พระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ปีพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยสามสิบเจ็ด คำจำกัดความของคำว่างานภาพถ่าย ซึ่งอยู่ในหมวดของศิลปกรรม ซึ่งเป็นงานอันมีลิขสิทธิ์ตามที่กฎหมายรับรอง งานภาพถ่ายปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ใช้กล้องฟิล์ม น้ำยาล้าง แต่จากนั้นใช้ระบบดิจิทัล ซึ่งกฎหมายเขียนตอนท้ายว่า หรือด้วยวิธีการใดๆ อันทำให้เกิดภาพขึ้น หรือการบันทึกภาพโดยใช้เครื่องมือ หรือวิธีการอย่างอื่น เมื่อกล้องฟิล์มตกยุค ยังสามารถใช้กฎหมายได้ โดยไม่ต้องแก้ไขใหม่ ดังนั้นเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา กฎหมายจึงต้องยืดหยุ่นได้ ไม่ลำบากในการบริหารจัดการ นักกฎหมายจะยึดหลักการเป็นสำคัญ มีตัวบทรองรับในกรอบ เป็นจุดแข็งแต่กลายเป็นจุดอ่อน เพราะมีกรอบ หากนักกฎหมายคุยกับสตาร์ทอัพก็จะให้ผลแตกต่างกัน เพราะคุยกันไม่รู้เรื่อง เวลาบริหารความเสี่ยง เมื่อรู้ธรรมชาติของนักกฎหมาย เราสามารถคาดเดาได้ เช่น คำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญ ถ้าเรารู้ก็จะเดาได้ เพราะไม่เปลี่ยนแปลง แต่ถ้าเราบริหารความเสี่ยงได้ ก็จะไม่สู่จุดนั้นจึงจำเป็นที่เราต้องเจอภาวะความเสี่ยงมากมาย และต้องเจอทุกวัน จะเปลี่ยนกฎหมายก็ไม่สามารถทำได้ ดังนั้นคนที่มีบทบาทสำคัญมากคือนักกฎหมาย และตัวเราต้องบริหารความเสี่ยงได้ Legal Risk คือความเสี่ยงทุกอย่างที่เกิดขึ้นจากตัวกฎหมาย และอาจจะเกิดความสูญเสียที่เราไม่ได้ปฏิบัติตามกฎหมายอย่างถูกต้อง ความเสี่ยงเกิดจากหลากหลายสาเหตุทั้งการไม่ได้ปฏิบัติตามกฎกติกา มีกติกาใหม่เกิดขึ้น มีการฟ้องร้อง ตัวสัญญามีข้อขัดแย้งของทรัพย์สินทางปัญญา การจ้างงาน ทรัพยากรบุคคลต่างๆ เป็นต้น ความเสี่ยงทางกฎหมายจำแนกออกมาได้ ห้า ชนิดได้แก่ หนึ่ง ความเสี่ยงจากการบริหารจัดการภายในองค์กร สอง ความเสี่ยงในส่วนของทรัพย์สินและการเงิน ทั้งที่มีรูปร่างและไม่มีรูปร่าง สาม ความเสี่ยงที่เกิดจากสัญญาเช่นไม่ชัดเจน สี่ ความเสี่ยงที่เกิดจากคดีความ และ ห้า ความเสี่ยงที่เกิดจากการฟ้องร้องในทางปฏิบัติ Legal Risk ไม่ได้เกิดเพียงแค่ตัวใดตัวหนึ่ง แต่อาจจะเกิดพร้อมกันมากกว่าหนึ่งตัว เช่น สัญญาการจ้างแรงงานในทางปฏิบัติ กลุ่มกฎหมายทุกกฎหมายเกี่ยวข้องกับทรัพยากรบุคคล ไม่ได้ดูเฉพาะเพียงฉบับเดียว แต่มีกฎหมายอีกหลายฉบับ และมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา สำหรับหลักสูตรสุดยอดการบริหารธุรกิจด้วยกฎหมายสำหรับผู้นำองค์กร Super Legal Business Administration Leader Program หรือ Super LBA รุ่นที่หนึ่ง มีดอกเตอร์สุทธิพลทวีชัยการ คณบดีคณะนิติศาสตร์ปรีดีพนมยงค์ มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต เป็นประธานกรรมการหลักสูตรเพื่อการพัฒนาด้านธุรกิจ โดยใช้กฎหมายและเทคโนโลยีมาเป็นหลักในการให้ความรู้ ช่วยส่งเสริมแก้ปัญหาให้การดำเนินธุรกิจประสบผลสำเร็จ
องค์ความรู้ที่น่าสนใจและมีประโยชน์ต่อการทำธุรกิจแบบนี้ ติดตามกันได้เป็นประจำจากรายการคนหลังข่าวที่เรามีหลากหลายแพลตฟอร์มค่ะ ทั้งผ่านทาง Facebook YouTube Instagram และ TikTok ในขณะที่หน้าจอของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก พบกันได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที วันนี้นัดและทีมงานทุกคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ